สวัสดีค่ะ สุพรแสนสารนะคะ ผู้ประกอบการร้านแสนดีผ้าฝ้ายค่ะ แสนดีผ้าฝ้ายเริ่มต้นมาจาก ความชอบในด้านผ้านะคะ และ และในโดยส่วนตัวเรามี พื้นฐานทางด้านการตัดเย็บและการปักนะคะ ดังนั้นเราเลยมีแนวคิดที่จะนำผ้าที่จะมาตัดให้เป็น รูปแบบ ทางล้านนานะคะ โดย รูปแบบการตัดเย็บของทางร้านเนี่ยแบบเดิมจะเป็นแบบ เสื้อป้ายหรือว่าเสื้อ คอจีนอะไรที่ดีไซน์ที่ออกมาที่ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของความเป็นของคนเหนือนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์เดิมจะเป็นผ้า ผ้าฝ้ายนะคะ ฝ้ายซึ่งจะมีทั้งฝ้าย โรงงานฝ้ายทอมือ การดีไซน์ก็จะออกเป็นแนวที่แบบทางล้านนา ยัง ยังไม่ถือว่าทันสมัยมากนะคะ เป็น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  การตัดเย็บเนี่ยจะคือเราจะเน้นดู ผู้ คือลูกค้าที่ความต้องการของลูกค้าในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะ ถ้าอย่างการการขายในพื้นที่ อย่างหน้าร้านนะคะ คนส่วนใหญ่ เป็นรายได้เป็นคนที่มีรายได้ระดับ ไม่ไม่สูงมากนะคะ เป็นชาวบ้านทั่วๆไป ดังนั้นเสื้อผ้าที่จะตัดก็จะเป็นราคาหลักหนึ่งร้อยขึ้นไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของแสนดีผ้าฝ้ายนะคะสนนราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบถึงสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจท่านสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า นะคะ หรือร้านแสนดีผ้าฝ้าย เลขที่ สองสามสี่ หมู่ หก ตำบลป่าสัก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ห้าหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์โทรเลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูในเพจ แสนดีผ้าฝ้ายได้เลยนะคะ